Service Mind นะครับถือเป็นหัวใจสำคัญของงานบริการ คนที่ทำงานบริการเนี่ย จะต้องให้บริการกับลูกค้าด้วยจิตใจที่รักงานบริการอย่างเต็มเปี่ยม และแสดงออกให้ลูกค้าเนี่ยเห็นถึงความเอาใจใส่ของเรานะครับ ที่มีต่อลูกค้านะครับผม ในส่วนคำว่า Service Mind นะครับผม สามารถแยกออกได้เป็น สิบเอ็ด คำนะครับผมตามตัวอักษรดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ ตัว S นะครับย่อมาจากคำว่า smile นะครับผม ก็คือยิ้มแย้มเข้าไว้เมื่อเจอลูกค้านะครับผมทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความรู้สึกดีๆกับเรานะครับผม ต่อไปก็เป็นตัว R นะครับผม ย่อมาจากคำว่า rapidness นะครับผมก็คือรวดเร็วและมีคุณภาพนะครับผมอย่างว่ายุคนี้เนี่ยต้องรีบเร่งแข่งขันกันนะผมว่า ถ้าใครให้บริการได้รวดเร็วทันใจนี่ก็ ถือว่าได้เปรียบนะครับผม ต่อไปเป็นตัว V นะครับผมย่อมาจากคำว่า value นะครับ ก็ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยต้องคำนึงถึงมูลค่าเพิ่มด้วย ทำอย่างไรก็ได้ให้การบริการเราเนี่ยมีคุณค่าสูงสุดนะครับผมทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากกลับมาใช้บริการใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็มันจะทำให้แบบ อ่ามูลค่าจะได้แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ต่อไปเป็นตัว I นะครับผม ก็ย่อมาจากคำว่า impression นะครับ ก็คือทำช่วงเวลาแรกพบเนี่ยให้น่าประทับใจมากที่สุดนะครับผม ดูแลเรื่องบุคลิกการแต่งกายของตัวเองให้ถูกกาลเทศะนะครับผมก็ ทำอ่าทำให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจเรานะครับผมในครั้งแรกที่เจอนะครับ ต่อไปนะครับก็ตัว C นะครับ courtesy นะครับผม ก็คือความสุภาพอ่อนโยนนะครับทำให้ผู้ที่พบเห็นเราหรือมีปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ยรู้สึกประทับใจความอ่อนน้อมถ่อมตนของเรานะครับผมก็ สำหรับคนไทยเนี่ยก็คือการยกมือไหว้นะครับผมเป็นมารยาทอันงดงาม ทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเกิดความรักใคร่เอ็นดูนะครับมันก็จะเป็นผลดีกับเราด้วย ต่อไปเป็นตัว E นะครับ endurance นะครับผม ความอดทนนะครับผมเนี่ยจำเป็นอย่างมากสำหรับการบริการนะครับผมเพราะลูกค้าเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบบางคนมาแบบ อารมณ์ร้อนเนี่ยเราก็ต้องรู้จักแบบควบคุมอารมณ์นะครับผมเอาน้ำเย็นเข้าลูบช่วยผ่อนหนักเป็นเบานะครับผม ต่อไปก็เป็นตัว M นะครับผมย่อมาจากคำว่า make believe นะครับ ก็คือการที่มีความเชื่อในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ทำให้คนเราเนี่ยมีความสุขแล้วก็เชื่อในงานที่ทำมันจะมีความสุข ใน การบริการนะครับถ้าเรามีความสุขมันก็ จะทำให้งานเนี่ยราบรื่นเราจะไม่อารมณ์เสียอะไรอย่างนี้นะครับผม ตัว I นะครับ insert นะครับผมก็คือยืนหยัดในสิ่งที่ทำนะครับไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรกี่ครั้งก็ ไม่ท้อหรือถอยนะครับผม นะครับก็เป็นตัว N นะครับ necessitate นะครับผม ลูกค้าเนี่ยคือคนสำคัญของเรานะครับและต้องการได้รับการดูแลจากเราเนี่ย เป็นอย่างดีนะครับเราต้องทำให้ลูกค้าเนี่ย เป็นคนพิเศษนะครับลูกค้าทุกคนของเรานะครับเราจะต้องไม่แบ่งแยกหรือแบบเลือกที่ว่าเรารักคนไหนแล้วก็คือเราต้อง ทำให้เขาดีหมดทุกคนนะครับผม ต่อไปก็เป็นตัว D นะครับ ย่อมาจากคำว่า devote นะครับผม ก็คืออุทิศตนให้กับงานที่ตัวเองทำนะครับ ทุ่มเททำงานด้วยหัวใจนะครับผม แล้วก็เต็มที่กับงานของเรานะครับผม สักวันเนี่ยก็จะมีคนเห็นความตั้งใจของเรานะครับผม และลูกค้าของเราหรือว่าเจ้านายอะไรก็จะชื่นชมเรานะครับผม มันก็เป็นผลดีกับเราอีกนะครับ ครับ ทั้ง สิบเอ็ด คุณสมบัติของ Service Mind นะครับ ที่กล่าวมานี้ก็คือหัวใจของงานบริการที่คนทำงานบริการพึงมีนะครับผม เพื่อการเป็นพนักงานบริการลูกค้าที่ดีนะครับผม แล้วก็สร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้า เมื่อลูกค้าเนี่ยเข้ามารับบริการจากเรานะครับผม และเมื่อเราเนี่ยสามารถมัดใจลูกค้าไว้ได้แล้ว เราก็ จะได้ลูกค้าที่ ภักดีกับเราไม่เปลี่ยนใจไปที่ไหนอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็